สำหรับใครสนใจเติมเกม FC Mobile ราคาถูกปลอดภัย 100%เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม 24 ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatba นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งมาครับวันนี้ฮะใช้แต้มเลยแล้วกันนะครับผมจะมาเปิดแพ็คนี้เลยครับ 93 ถึง 100 นะเพื่อจะหาทุนนะครับจริงๆผมจะเปิดตัวใช้ก็ได้แต่รู้สึกว่าจะรอใช้กิจกรรมใหม่ไปเลยนะครับ 93 ถึง 100 นะครับเปิดได้ 5 ครั้งไปเลยเพราะว่าผมมีแต้มพอดีนะเปิดทีเดียวนะครับเต็มๆจัดหนัก แต่ผมอยากเปิดทีละอันนะครับ <laughs> ทีละอันไปเลยจะได้วัดกันไปเลยเผื่อใครมีแต้มแค่เนี้ยเปิดได้2ครั้งจะเป็นยังไงนะครับผมขอ2แสงนะทุกอันนะ จะได้เท่ากันเหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงครับจังหวะนี้2แสงนะครับจัดไปครับ มาครับผมวาร์ปนะ ถ้าวาร์ปเนี่ยอย่างน้อยน่าจะ95หรือเปล่าไม่แน่ใจนะหรือว่า94นี่แหละ93ก็มาเลยเว้ย 93ก็เดินละ6ล้านนะ6ล้านนะตีว่า6ล้านนะครับไปตัวที่2ครับ ก็5ตัว6ล้านก็ประมาณ30ล้านอ่ะแบบง่ายๆเลยนะ แบบง่ายๆเลยนะเอาละจังหวะนี้สเปนครับ CB ครับผม เอานาเซอร์ครับ ลาพ็อกหรือเปล่าใช่เลย98ครับ98จังหวะนี้30ล้านแล้วเนี่ยโอ้โห เปิดทีละอันนะน่าลุ้นกว่าเอาจริงเปิดทีเดียวก็ได้เหมือนกันถ้าใครขี้เกียจรอนะ เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง30ล้านแล้วฮะเราตั้งเป้าหมายไป30กว่าล้านแล้วเราได้เกินแล้วมาครับ ที่เหลือกำไรแล้วฮะ ไม่ยังไงครับอิตาลีครับ CF ครับผมไอคอนนะครับมาแล้วฮะ95โซล่าครับ เท่าไหร่เอ่ย10ล้านครับ40ล้านละ40ประมาณ50ล้านนะได้อ่ะสุดท้ายครับอ๋อยังครับอีกตัวหนึ่งนะ รีบไปไหนไม่รู้รีบไปไหนไม่รู้มาครับจังหวะนี้ครับท่านผู้ชมขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมกดไลค์กันหน่อยฮะ จะได้ตัวดีๆไหมเนี่ย ไปครับ100มาคือจบเลยแตกเลยจบเลย บอกเลยว่าชุดนี้คุ้มเอาเรื่องนะใครมีแต้ม จัดได้เลยครับโครเอเชีย CAM ครับ เฮ้ย เฮ้ย96โอ้โหซูซิกฮะซูซิก15ล้านครับ สุดท้ายครับท่านผู้ชมไปครับ 2,500 แต้มแต้มแรงนะแต้มแรง จังหวะนี้ครับ ขออีกสักแสงหนึ่งแล้วกันส่งท้ายไปหล่อๆครับ OVR 99 ถึง 100 เลย จัดมาให้ผมหน่อย ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า 100 มีจริง 100 มีจริง จังหวะนี้นะฮะ เอาแล้ว Hall of Legends อาร์เจนตินาครับ CB ครับ และชิ่งว่ะ และชิ่งว่ะ โอ้โห 93 เลย โอ้โห ใจร้ายเกิน 7 ล้านครับ ก็สรุปได้ประมาณ 60 กว่าล้านเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมนะ ใครชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย